บ่ถอนหญ้าดอก
สวัสดีครับผม
อย่าหาทิ้งนะ
สวัสดีพี่น้องป้องไปทุกคน
แน่
เหรอ
พี่น้องป้องไปคือบ่าวเฒ่า
อังไอ้เท่าเนาะ พี่น้องเอ้ย
สวัสดีอีป้ออีแม่
เมื่อยได้นี่ มาข้าง
มึงเฮ็ดหยัง
มาข้างพี่เขาดูคลิปบ่าวเหนือเขาจะว่า บ่าวเหนือถือแต่กล้อง คลิปก่อนหน้านั่นที่ไปเก็บประกาศแก้วพวกพี่เขาจะว่าถือแต่กล้องอยู่แล้วเนาะ
บ่ช่วยน้องๆเลยเหรอ
อืม ทีนี้มาพวกพี่เขาสงสัยมาทำอะไรกันนี่แหละ วันนี้มาอย่างก็นี่หลังเลิกงาน
มาพัฒนา
เอายาครับ
พัฒนาหมู่บ้าน
พัฒนาผักสวนครัว
เออ มาเอายาพักสวนครัวครับ คุณน้องนกกบทั้งพี่น้องนกใส่หนึ่งมือนั่นเจ้าคนเลยน้องนกเอ้ย
เจ้า
เอา
กัวไส้เดือน
ต้อง ฮะ
กัวไส้เดือน
อันนี้โกไส้เดือน
กัว
หัวหน้ามิสซิลี่นะ พอดีพี่
บ่แม่น
มือผมว่างครับนะนะ
บ่แม่นอัน มันสงสิเมาหัวแม่มันใส่แว่นนะเลยเว้าดู
แว่นใหม่
อาจารย์พอดีพี่พอดี ฮะ
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ อ่ะ
อยากจะเก็บผักส่งไปให้ทาง
เออสาวทางกระถอนเลยเหรอ
บ่เป็นหยังไม่ไร
โอเค
อยากจะเก็บผักส่งไปให้คนที่อยู่ในเมืองจ้ะ
เนาะ
ผักสลัดกินบ่ทันจ้ะ
บ่ต้องได้ซื้อเลยเนาะ
บ่าวเหนือก็ทำอยู่นะพี่น้องนี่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  เพราะว่าบ่าวเหนือช่วงที่บ่าวเหนือมันทำก็คือบ่าวเหนือมาถือกล้องครับเบิ้งเล็บบ่าวเหนือนะนี่เนาะ มันเป็นโอดเป็นอ้างด้วยพี่น้องเอ้ย
ซอยหมูอยู่เด้ติ
อืม นี่ นี่บ่าวเหนือก็เตรียมแปลงนี่ให้น้องนกเดี๋ยวน้องนกจะเอาอย่างก็
เอาอันแมงลักกับโหระพาจ้ะ
นี่แมงลักหูละพาเอามาบงหรือมาช้ำไหมได้
มาบง เนี่ยเนี่ยมาช้ำไหม ถ้านั่นน่ะมันจะ อันหยังก็ ที่กันเกินไปจ้ะเนี่ย
อืมโอ้
อันนี้โหระพา ต้นสีม่วงๆยังเสียโหระพา อันนี้แมงลัก
ขาวๆแมงลัก
อืม
พี่ๆมันมาคอมเมนต์นะชาวจันแต่ยังได้ไปตอบคอมเมนต์ครับมันว่าเหรอ ปลูกด้วยกันเราเป็นหัวเราะแบบว่ามันกลายพันธุ์นะ
อืม
ยังกลายพันธุ์จริงๆนะพี่
มันก็กลายพันธุ์จริงๆเด้พี่
เออ
เออจริงๆน่ะ
อืม
มันเป็นขาวกับแดงแดงไปแล้วอะ
อืม
อืม
ก้มเลยเลยบ่ไหว
หน้ามืดที่หัวหน้า
หน้ามืด
เว้นไหม
ลองแว่นไหม
ลองเว้นไหมจ้ะ
ไปมาสามรอบแล้วดิ
ไปสามรอบแล้วรอบนี้ก็สิว่าโอเคแล้วละสิรัก
ต้องหน่อยไปตัดแว่นใหม่มาแม่นบ่
จ้าแม่น
เท่าไหร่บอกราคาพี่ไปเลย
แสนอ่นแสนวอนจ้า
แสนวอนเป็นเงินไทย
กับสอง
สองสองพันแปดร้อยแหละ
จ้าตอนนี้สองพันแปดจ้ะ
เดี๋ยวนี้แว่นใหม่มาน่ะ
แม่นไหม
ใส่แว่นใหม่ครับพี่น้องเอ้ย
ใส่แว่นใหม่แล้วก็
อาทิตย์บ่
มัน
บ่ฮู้ว่ามันแบบแบบจั่งใดจ้ะแบบไหนก็บ่ฮู้ร้านเพิ่นตัดมา แว่นเก่าที่น้องนิดหน่อยใส่น่ะจ้ะมันก็พอดีเป๊ะ มาสายตาหยังก็โอเคตัดมาจากประเทศไทย
อืม
ทีนี้มาตัดร่างเกาหลี เดี๋ยวนี้กำลังมีอาการเวียนหัวและจะอ้วก
วันนี้ก็ไปร้านมาอีกรอบนึงแม่นบ่
อืม
ไปสามรอบแล้ว
สามรอบ
แต่เพิ่นก็วัดแป๊บเดียวเนาะ
อืมแม่นอยู่
มันบ่เหมือนประเทศไทยเราอะ
เพิ่นบ่ให้เรา
อืม
ลองย่างเบิ่งจ้ะเพิ่นวัดสายตาแล้วเพิ่นก็ให้เรา
ที่จริงมันต้องลองให้เอาเดิน
ต้องลองเดินก่อน
เดินตากแดดพร้อมเนาะ
เดินมาข้างนอก
อ๋อ
เดินเบิ่งกับข้างนอกเดินนี่เพิ่นบ่ให้เราเดินเดะ
อืม อิหยัง
ไปเดิน
ไส้เดือนก็เลยบ่รู้ดอกจ้าเนี่ยว่าถอนหญ้าหรือถอนผักก็บ่รู้ดอก
<laughs> เดี๋ยวบ่เห็นหุ่งสิ
พ่อใส่แว่นไหมที
คือมาใส่แว่นใหม่อยู่เมาหัว
ฮะ
พัฒนาเขาไปหมดเลย
<laughs> ตัดเมื่อวานนี้เด้แต่ไม่ได้ถอนนะเด้ต้นมันเหลืออยู่
พัฒนากินแล้ว
อืม พัดแล้วขนาดเมื่อวานนี้ได้พัดแล้วเด้เนี่ยสะระแหน่เนี่ยจะให้คนที่อยู่ในเมืองเนาะ
ผักโหมผัก
นอกกินกับขนมจีนเนาะ
ได้
โขมผัก
ถ้าคนอยู่ในเมือง
มาเก็บเอา
ผักโขมผักโขม
ผักโหม
เก็บไว้แถวครัวใช่ใคร
อยู่ในเมืองหากินยากเลยเนี่ยในผักสะระแหน่เนี่ยสาวสาร
ต้นเดียว
แมน
คือถ้าซื้อจากร้านไทยไป
ถุงละสองพัน
วัน ถุงละสองพันวันหนึ่งมันจะช่ำเลย
มันจะเหลืองมันจะบ่อร่อยแล้วอืม
มันจะเหลืองมันจะบ่อร่อย
บ่เหลืองดำ
สะระแหน่ไทยพร้อมเด้อจ้าบ่แม่นสะระแหน่เกาหลีเด้
อืม
เนี่ย
จ้าบ่แม่นมิ้นเด้ถ้ามิ้นสิอีกแบบหนึ่งอันนี้สะระแหน่
อันนี้หอม
มิ่นพุ่นพุ่นพุ่นมิ่นอ่ะ
อีสาน มิ้นอยู่พู้น
เอาตายไปแล้ว
ตัดแล้ว
ตัดไปแล้ว
ว่ามาเช่าเบาเหนือ
มิ้นเท่า
มาเช่าเบาเหนือยืมเครื่องตัดหญ้าเนี่ยครับเท่าแกสวนข้างบนนั้นมาตัดมาเช่าวันนี้มันจะมันจะมันจะโลกมากเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวน้อยหนึ่งเขาเก็บเนี่ยมันจะมีผักขมอ่ะ
อืมแม่น
เอามาเก่ง
เดี๋ยวนี้เวลากี่โมงเนี่ย
เวลาตาม
หกโมง
หกโมงสิบนาที
เท่าไหร่
หกโมงสิบนาทีครับพี่น้องเอ้ยโอ้ดวงอาทิตย์ยังยังสูสูงอยู่เลยเนี่ยปลูกผักไว้กิน
ข้าวโพดเขากับโพดจะได้กินหรือเปล่า
ข้าวโพดกับวานมันออกแล้วครับได้สักคืบหนึ่งเนี่ยเนาะ
หญ้าคุ้ม
อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
สามเดือนพุ่นน่ะ
อืม
เศร้าละ
อืมนั่งรถ
เนี่ยถุงมือเหลืองเจ้าคือบ่ใส่น่ะ
อืม
ถุงมือเหลือง
เป็นหยัง
อันนี้ อันนี้ อันนี้เหลือต้นหนึ่ง
ต้นยังต้นตะไคร้
ต้น ต้นตะไคร้ก็มาอยู่กับใต้ต้นแตง
โอ้มันคือว่ามันมันด้วยกันดีๆเหรอ
บ่ฮู้ว่ามันต้นแตงมันเกิดไงก็เลยเอาตะไคร้มาปลูกนี่นึกว่ามีผักหยังเนาะหว่านไว้เนาะ
เมื่อก่อนมะเขือเทศเด้
ที่จริงที่จริงถ้าตะไคร้เนี่ยถ้ามันถ้ามันมีหิมะมันก็จะดีหน่อยนะเนาะ
อืม
แม่น
มันจะดีอยู่นะครับมันก็จะออกเหมือนบ้านเฮาอยู่นะพี่น้องเอ้ยแต่มันก็น่าจะใหญ่มาก
หิมะลงก่อน
หิมะก็มาลงก่อนนี่นะมันก็เลยใหญ่ลำบาก
ปีที่แล้วได้กินอยู่นะ
ตะไคร่น่ะ
เจ้า
เมื่อก่อนเป็นมะเขือเทศเด้
เพราะว่า
บักหลายเลยต้นมะเขือเทศ
ชาวชันเขาว่าแต่ก่อนบ่าวเหนือชาวชันเคยถ่ายคลิปอยู่ลงทงออกเนาะ
ลูกนี้
ถ้าพี่เขากลับเข้าไปโอ้ตั้งแต่สี่ปีห้าปีก่อนมั้งครับ
นี่ดิ เอาอย่างมาแคะ
บ่าวเหนือเขาจะเอาใส่ช่องฟิตไว้นะนี่นะตะไคร่นะครับ
มีดมาแทะหักมัน
กับ มะเขือเปราะมะเขือก็สาวชัน
แม่นอยู่ต้อง
มะเขือคืน
เอาอันนี้คือ
มะเขือคืนบ่าวเหนือก็เคยถ่ายคลิปเก็บใส่ช่องฟิตไว้
อืม
แต่พักนี่แหละต้นนี่แหละต้นอย่างมันนี่มันคือเป็นจังซี่
โหระพาละมีกบก็
มันคือเป็นจังซี่จ้าจ้า
โอ้
ดมแม่ดม
มันแม่นของไทยอะบ่
มันใส่ปุ๋ยหลายโพดมันงาม
หึแม่นใบอย่างครับหนูนี่
ยังไม่ได้กินละ
ก้มก้อยจานบ้านไอ้เขานังกะ
มาก็กอดจันนะพี่น้องเลย เพราะว่า เจ้าของสวนนี่เพิ่นอันนี้มาให้ครับ
พี่เมฆเหรอพ่อไว้อะ
อืม แล้วมันก็สวยเกิน โอ้ยเอามาซ้ำไว้
ผักสวนครัวเรามีเยอะเราบ่ต้องซื้อ
บ่มีแต่อันถั่วฝักยาวละ
แม่นอยู่ปีนี้บ่ได้ปลูกถั่วฝักยาว
อันนี้มันเปลี่ยนแล้วนกไอ้
ไหน
ที่ตัวมาบุ้งให้นะ
อันไหน
เนี่ยพักข้างหน้านะ
<laughs>
มันเปลี่ยนดอก
มันน่ามีชีวิตรอดสิ
เออ
มีหากนี่
เออมันเปลี่ยน ขนาดต้นหอมตัวมาปลูกบงท่านก็มีไผมาย่ำตัวเมื่อเนาะ
<laughs> แม่นอยู่
น้องนกเอาตัวอังหักต้นหอมผักชีมาไว้นะครับคนเกาหลีหัวหน้าก็มาเหยียบให้หมด
ภาษี
อันนั้นต้นอย่าง
กลมก่อ
ผักกลมกอ หรือผักแมงใบแมงลัก
แมงลัก
เอิ้นดูทั่วทีป
รักนะ รักนะ <laughs>
<laughs>
ต้นมันก็
แมงลัก
ผัก
ต้น
กลมก่อ
กลมกอ
โอ้ บ้านเราเอิ้นบักกี่ตู้
อืม
ก็แล้วคือกันแล้ว
อันเดียวกันบ่เนี่ย
อันเดียวกันอันเดียวแยกสีไปแล้วอันนั้นโหระพา
ปลูกใกล้กันอีก แต่งกลายพันธุ์อีก
เดี๋ยวช่วงนี้ผลไม้บ่ทันสุกเดี๋ยวสิไปถ่าย การเก็บผลไม้อยู่จ้าช่วงนี้รอมันสุกแดงจักหน่อยก่อน
สิพาไปเก็บ ผลไม้ เดี๋ยวจะพาไปเก็บผลไม้ป่า
ผลไม้ป่ามี หมากอร่อย
มันลอยคือแอปเปิล
แอปเปิ้ล
แอปเปิล
แอปแอปเปิลลูกเล็กนี่ติ
จ้า
แอปเปิ้ลลูกเล็กลูกใหญ่
ลูกใหญ่ก็มี
ลูกใหญ่ก็มีลูกเล็กก็มี
ลูกใหญ่อยู่สวนน้องกุ้ง
เออ บอกกุ้งผ่านสื่อดิ
เอาวันอาทิตย์นี้ไปเที่ยวหาเพื่อนได้ดิ บอกเขาไป
ไปได้
ไปได้ถ้ามีรถอ่ะ
แล้วเราจะไปยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ ก็บอกบอกเฒ่าแก่เพื่อนมารับเขาไปเที่ยวสวนเพื่อนมาได้ดิ
ได้
ได้
ฮะ
บอกไง
เนาะ
อยากไปเที่ยวอีกเนาะ
ให้เจ๊รับก็ได้
น้องกุ้งเขาก็หยุดติ
เจ๊ไง
น้องกุ้งเขาหยุดบ่
เจ๊
วันอาทิตย์กุ้งถ้าบ่รับจอบกุ้งก็หยุดแล้ว
อ๋อ
แต่กุ้งขยัน
ส่วนมากน้องกุ้งขยัน รับจ็อบ
ขยันรับจ็อบก็ไปรับจ็อบ
เป็นหยังเดี๋ยวให้ชี้เจ้ายิ้มมารับก็ได้
เดี๋ยวปล่อยสักวันก่อนพี่น้องเอ้ย สักวันเดี๋ยวจะบ่าวเหนือสาวอีสานจะพาพี่เขาไปเที่ยว สวนเถ้าแก่เดียวกับของบ่าวเหนือสาวอีสานเนี่ยเนาะ
จ้า
เถ้าแก่เดียวกันเนี่ยมันบอก
จ้าเพิ่นเฮ็ด
แต่แต่ของนอกนั้นเถ้าแก่เพิ่นคนเดียวคือเถ้าแก่ใหญ่ของบ่าวเหนือสาวอีสานแต่ที่โรงงานบ่าวเหนือสาวอีสานอยู่นี่มีเถ้าแก่กี่คนก็ มีเถ้าแก่หกคน
อันนี้โหระพา
หกคน
เฒ่าแก่หกคนแล้วก็มีหกสวน
พี่นก โหระพาปลูกพี่ก็ได้
เขาจะเก็บสตรอเบอรี่เอามาส่งให้บ่าวเหนือสาวอีสานแพ็ค
อันนี้ไม่ได้ปลูกอย่างมันบอก เอออันนั้นปลูกกลมๆมาโดดเดี๋ยวสิปลูกกันอีกละ
แพ็คก็คือคัดมาหมอน้องหน่อย
จ้า
คัดเอาลูกเสียลูกไม่สวยออกทิ้ง
อืม
แต่สวนนี่เพิ่นก็จะมีคนไทยเป็นพนักงานประจำสวนอยู่อีกเดี๋ยวบ่าวเหนือถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยบ่าวเหนือกับน้องๆเขาสอบถามน้องกุ้งเขาก่อนเนาะถ้าน้องกุ้งเขายินยอมให้ไปถ่ายคลิปเดี๋ยวบ่าวเหนือสาวอีสานจะไปเที่ยวหาน้องๆเขาพร้อม
อันอย่างก็
เพราะน้องเขาหยุดวันอาทิตย์เหมือนกัน
แต่ส่วนมากน้องกุ้งบ่ว่าง
เออส่วนมากน้องกุ้งกับน้องแซม
ทำอะไร
ขยันครับขยันระเบินไป
รับจ้างข้างนอก
รับจ็อบ ทำมาระบายข้างนอกคือวันหยุดน้องเขาก็หยุด
อืม
แต่ก่อนสองคนนี่ก็ขยันนะครับตั้งแต่บ่าวเหนือสาวอีสานมาอยู่ด้วย
ขี้ข้านน้ำกันหมด
ก็เลยกลายเป็นคนขี้เกียจขี้ข้านเหมือนบ่าวเหนือสาวอีสานเลย
บ่แม่
อันนี้แต่ก่อนนี่ขยันขยันนี่พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นที่ขยันเถ้าแก่ก็บ่อยากออกไปไสเพราะช่วงนี้ก็โคโร
เออแม่นอยู่โคโรนา
โรคก็หลายเพิ่นก็ บ่อยากให้ออกไปไส
แต่ก่อนช่วงที่บ่าวเหนือไม่ไม่ได้สองสามวันน่ะบ่าวเหนือก็เมื่อยเนาะน้องเขาเกือบไปเกือบทุกวันเนาะเพราะว่าวันหยุดวันหยังน้องเขาก็ไป
อืม แต่เบ้าเหนือขี้ข้านจ้ะ
แต่บ่าวเหนือเมื่อยแต่ที่นี่เฒ่าแก่ก็บ่อยากให้ไปเนาะน้องหน่อยเนาะ
จ้า
อืมเพิ่นว่า
โคโรนา
ไปปะคนข้างนอกเยอะ
อืม
เพิ่นก็บ่อยากให้ไป
มาเด้อจ้ะผู้ใดบ่มีผักกระตู้แกงใส่หน่อไม้มาเก็บเอาพอ
หลายหลายคักเนาะ
หอมบักคักเลย
เนี่ยผักกระตู้ลาวจ้ะแมงลัก
เนาะ
อันนี้หอม
ปั่นของเจ้าของต้นโตนี่ต้นคืบเดียวแต่
บ่ไม่เป็นไรแบ่งกันกิน
<laughs>
เมื่อวานนี้เจ้าอั่นใส่แกงหน่อไม้บ่เมื่อก่อนนี้อะ
บ่แล้ว
คือบ่ไปใส่
เอาใส่หอมแย่ภาคเหนือดี
ใส่หอมแย่
อ๋อหอมแย่ใส่เนาะเนาะหอมแย่ไหนวะ
เดี๋ยว
อ่ะอันนั้นมันแกงเหนือไงมันก็เลยใส่หอมแย่
อืม อืม
อ๋อมีตู้แกงอีสาน
นี่ ครบแล้วเตียนั่นน่ะ
แม่น
ไปละพี่น้องเอ้ยจากลาไปก่อนเด้อ
โหระพา
คลิปนี้คือเหมือนมานั่งคุยนั่งนี่แต่ยังแต่ยังยังไม่รับปากว่าคลิปต่อไปจะไปถ่ายนี่เดี๋ยวรอถามน้องก่อน
ขอให้โตไว
อืมแต่อยาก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 ให้อยากจะไปถ่ายที่น้องเขาอยู่พร้อมน้องเขาเฮ็ดสวนเยอะๆเนาะสวนแอปเปิลพร้อมแม่นบ่
จ้าแม่น
สวนแอปเปิลและสวนสตรอเบอรี่
ๆเขาสตรอเบอรี่
เฒ่าแก่คนที่ใส่แว่นตาที่ไปกินอย่างก็
หมูย่าง
อืม
หมูหมู
ขาหมู
ขาหมู
ขาหมูนะครับเพิ่นก็ใจดีเป็นเฒ่าแก่ใหญ่วันนี้ก็มารับหัวหน้าไปร้านแว่นแกนั่นแหละครับเป็นคนไปรับไปส่งเนาะ
จ้าแม่น
อืม
ไปก็ติดตามคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นใจให้น้องๆและบ่าวเหนือสาวอีสานทั้งสี่คนด้วยเด้อเนี่ยครับก็อยู่กับกองมองแข้งแม่งแล้วเนี่ยนะรอแต่
นี่นะจ๊ะ
อืมเลิกงานมาก็ทำกิจกรรมทำออกกำลังกายก็มาทำสวนไม่แม่นบ่
อืม
จ้า
เออตกเย็นกินข้าวแล้วก็นอนตื่นเช้ามาก็ทำงาน
สำหรับคนไทยที่คิดกล้าๆกลัวๆจะมาทำงานเกาหลี
ก็แบบเนี้ย
พกความกล้ามาก็จะนิดเดียว
แม่นอยู่ แม่นอยู่ครับ
ก็เหมือนกับใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยเป๊ะเลยจ้ะเหมือนทุกอย่าง
อืม คนเนี้ยเหมือนสองคนเนี่ยครับนี่นี่นะนี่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 สองคนนี่แหละ
เดี๋ยวนี้อยู่ชินแล้ว
เดี๋ยวนี้จะอยู่จนชินแล้วครับ
อยู่ม่องๆแม่งๆซื่อ
อืม
นี่ก็เสมียนออฟฟิศอันนี้ก็หัวหน้าพี่น้องพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่บ่แม่นดอกจ้าพนักงานคือกันนี่ล่ะ
<laughs> ไปติดตามคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ะ
ะ
ครับ